สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับโอทิเมกเรลเด็กวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมคอนโดหรูทำเลศักยภาพกับโครงการ t ีซีกรินพระราม9ก้าคอนโดที่ให้คุณมากกว่าความสะดวกสบายแตสวยและดีแค่ไหนไปชมพร้อมพร้อมกันเลยครับสำหรับห้องสวยที่ผมจะพามาชมในวันนี้นะครับตั้งอยู่บนอาคารซีชั้นที่30ห้องเป็นห้องมุมครับ เมื่อเปิดมาภายในห้องจะพบกับบริเวณห้องรับแขกขนาดกว้างขวางห้องนี้มีเพดานสูงโปร่งและอากาศถ่ายเทครับภายในห้องนี้จะพบกับเคาน์เตอร์บิวอินสามารถใช้งานได้เลยหรือตกแต่งเพิ่มเติม,ตมก็ได้ครับห้องถัดมาเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ด้วยความที่เป็นห้องมุมจึงทําให้มีหน้าต่างสองตำแหน่งทําให้แสงสว่างเข้ามาอย่างเพียงพอและนอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นวิวที่สวยงามได้อย่างชัดเจนเลยครับ ต่อมาเป็นห้องน้ําครับห้องน้ํามีกระดาษกรนทัดรัาและมีหน้าต่างเพียงพอสามารถระบายอากาศทําให้ห้องน้ําไม่แอบจนเกินไปมีแสงสว่างจากภายนอกเข้ามาอย่างเพียงพอครับสำหรับห้องนี้เหมาะสำหรับการอยู่พักอาศัยและสามารถตกแต่งบิวอินไปห้องทำงานที่สร้างอิสปาร i ชันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการประกอบไปด้วย สวนยมสระว่ายน้ำฟิตเนสซึ่งตั้งอยู่บนชั้นที่5ของอาคารซีกล้อง cctv ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด24ชั่วโมงสำหรับการเดินทางไปยังโครงการที่ินพระราม9เริ่มต้นจากถนนปริตปนุธรรมวิ่งตรงไปเรื่อยๆ เจอแยกวัดพระราม9แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระราม9วิ่งตรงต่อไปอีก10นาทีก็จะเจอทางเข้าคอนโดอยู่ทางซ้ายมือครับเป็นยังไงกันบ้างครับสลับคอนโดห้องสวยทัศนวิสัยดีบนทําเลศักยภาพห้องนี้หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากนั้นเข้าชมห้องจริงสามารถติดต่อผมผ่านคอนแทคที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมโอริเมกเรยวเน็คขาลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปชมอสังหาที่ไหนบ้านหรือคอนโดที่ดินที่ไหนกปวดติดตามนะครับสวัสดีครับ